เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางนะคะ ซึ่งเป็นการอัปเดตข้อมูลข่าวจาก Facebook สุนทร รักษ์รงค์นะคะ โดยได้ชี้แจงทำความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ โดย Facebook สุนทร รักษ์รงค์นะคะ ได้โพสต์ว่า #ประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยาง กรณียางก้อนถ้วยที่ไม่ได้รับเงินชดเชยในงวดที่ 1-3 เพราะราคากลางอ้างอิงสูงกว่าราคาประกันรายได้ และทุกเฟสก็ใช้หลักเกณฑ์เดียวกัน หลายคนบอกว่าพ่อค้าท้องถิ่นซื้อต่ำกว่า 23 บาท ควรจะได้รับการชดเชย อันนี้ทำไม่ได้ครับ คนจ่ายเงินจะติดคุกเอานะครับ ราคากลางอ้างอิงต้องใช้ราคาตลาดกลางยางพาราจากทั่วประเทศ มาหารเฉลี่ย ถ้าใช้ราคาท้องถิ่นซึ่งแต่ละพื้นที่ราคาไม่เท่ากัน จำนวนมีดที่กรีดก็ไม่เหมือนกันทำให้ DRC ไม่เท่ากัน ส่งผลต่อการกำหนดราคาไม่สามารถเอามาอ้างอิงได้ เจ้าหน้าที่ของรัฐจะมีความผิดเพราะเกินกรอบกฎหมาย หรือที่มติครม.กำหนด #ขอชี้แจงเพื่อความเข้าใจนะครับ สุนทร รักษ์รงค์ เลขาธิการสภาเครือข่ายเกษตรกรชาวสวนยาง แห่งประเทศไทย 4 มกราคม 2565 ซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะ คืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกร ประกันรายได้ยางพาราหลังเคาะส่วนต่างงวดที่ 3 ซึ่งมีการอัปเดตว่าจะมีการโอนเงินในวันที่ 7 มกราคม 2565 สำหรับงวดที่ 3 นะคะ ทั้งนี้สำหรับเกษตรกรที่เงินส่วนต่างงวดที่ 1 และ 2 ยังไม่เข้าให้เร่งติดต่อกยท.และธกส.ใกล้บ้านอย่างเร่งด่วนนะคะ